อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีฮะดานาลิฮาซา วะมากุนนาลินะฮตะดียะลาลาอันฮะดานัลลอฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ขอชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ขอบคุณในความโปรดปราน ความกรุณา ความปราณี ความเมตตา อันมากมายอันล้นพ้นให้กับพวกเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งความเมตตา ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้พวกเรา ซึ่ง มีเรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้น กับ พวกเรา อีกครั้งหนึ่งในวันนี้กับสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่เราได้ เป็นสาเหตุหนึ่งในการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรับใช้อันอิสลาม แล้วก็เป้าหมาย ของการมีสถานที่แห่งนี้ก็คือการดะวะห์การเรียกร้องเชิญชวนผู้คนไปสู่ อิสลาม เพื่อจะชี้แจง หรือเป็นการ แนะนำอันอิสลามให้กับ คนทั่วไป และเราก็มีการเรียนการสอนนะครับ และทุกครั้ง ที่เรามีการเรียนการสอนแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็จะมีคนมาเข้ารับอิสลามกับพวกเรา วันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นนักศึกษานะครับของทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ นะครับที่ได้เข้ามาเรียนรู้แล้ว แล้วก็ มีความประสงค์ ต้องการที่จะ เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม นะครับทุกครั้งผมจะพูดเสมอว่าการรับนับถือศาสนาอิสลามนั้น ไม่ใช่การเปลี่ยนศาสนาใหม่ แต่มันคือการกลับมาสู่ศาสนาเดิมที่เคยให้คำมั่นสัญญากับอัลลอฮ์ จำได้ไหมครับที่เราเรียนเรื่องของมนุษย์ครั้งแรกเลยว่าเราทุกคนเคยให้พันธสัญญากับผู้เป็นเจ้าว่าใครคือพระเจ้าของเรา นั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วพอเราเกิดมาอยู่บนโลกใบนี้อัลลอฮ์ก็ทดสอบมนุษย์ แตกต่างกัน บางคนก็เกิดมาในครอบครัวมุสลิม บางคนก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวมุสลิม และแต่ละคนก็จะแสวงหาความถูกต้องสุดความสามารถจนกว่าจะกลับมาสู่ศาสนาที่เคยให้สัญญากับอัลลอฮ์เอาไว้ วันนี้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งความปลื้มปิติยินดีนะครับ กับ น้องนะครับที่กำลัง จะกลับมาสู่ศาสนาที่เคยให้สัญญากับอัลลอฮ์เอาไว้ จริงๆแล้วน้องก็เรียนมาแล้วกับเรานะครับแต่วันนี้ก็มาทบทวนกันเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะกล่าวคำปฏิญาณตนเพราะว่าคำปฏิญาณตนเนี่ย มันง่ายๆ แต่ว่าอัลลอฮ์บอกว่าฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พึงรู้นั่นหมายความว่าจงเรียนรู้ ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรค่าแก่การกราบไหว้ที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์นั่นหมายถึงว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่ว่าใครกล่าวมันขึ้นมาแล้วก็จะเป็นมุสลิมทั้งหมด แต่การกล่าวคำคำนี้เนี่ยนะครับ มันต้องกล่าวมาด้วยกับอีหม่าน นะครับหนึ่งรู้และยอมรับ และก็พูดและก็ปฏิบัตินี่คือองค์ประกอบของคำว่าฉันศรัทธาแล้ว นะครับถ้าวันนี้เราเห็นใครสักคนเดินมาแล้วเราก็บอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิ ไม่ได้หมายความว่าเขากล่าวแล้วเขาเป็นมุสลิม แต่วันนี้ที่น้องมาวันนี้นะครับน้องมีความ เต็มใจ มีความสมัครใจใช่ไหมครับในการที่จะมากล่าวในวันนี้
ค่ะ
<laughs> นะครับมีสมาธินะครับ <laughs> มีความสมัครใจ เต็มใจไม่ได้มีใครบังคับนะครับเพราะว่าคำว่า กล่าวคำปฏิญาณตนเนี่ย มันจะต้องมาจากใจ นะครับ แล้วก็ เมื่อกล่าวแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตทั้งหมดเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะลบล้างนั่นหมายความว่าความผิดอะไรต่างๆอัลลอฮฺจะลบล้างทั้งหมดแล้วก็เหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนกับเสมือนกับผ้าขาวที่ไม่มีมลทินใดๆถ้าหลังจากที่เราได้ปฏิญาณตนตรงนี้ไปแล้ว คำว่าลาอิลาฮะเนี่ยแปลว่าปฏิเสธ สิ่งที่ถูกกราบไหว้อื่นทั้งหมดก่อน หมายความว่าอะไรก็ตามที่เราเคยเชื่อเคยศรัทธา เราก็ต้องไม่ศรัทธาต่อสิ่งเหล่านั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปด่าทอหรือลบหลู่ ดูถูกดูแคลน พระเจ้าของศาสนาอื่นแต่ หมายความว่าเราจะ ไม่ศรัทธาแล้ว เราจะไม่เชื่อสิ่งเหล่านั้นแล้วแล้วก็ต้องยืนยันว่า พระเจ้าที่เราจะเชื่อและศรัทธาและเคารพภักดีนั้นจะเหลือเพียงแค่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าที่ถูกกล่าวไหว้ที่แท้จริง นะครับ และเมื่อ กล่าวคำนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นน้องก็คือมุสลิมะ นะครับไม่ได้เรียกว่ามุอัลลัฟ และการทำความดีกับพ่อแม่เนาะยัง เป็นสิ่งที่อิสลามสนับสนุนถึงแม้ว่าจะคนละศาสนา ไม่ใช่ว่าพอเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ยไหว้พ่อไหว้แม่ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ใช่หลักการอิสลาม ไหว้พ่อไหว้แม่ ในมิติของสังคมมิติของการทักทายการทำความดีในมิติของสังคมนั้น ยังต้องทำตลอดไป แต่ขออย่างเดียวนะครับเรื่องเดียวที่ศาสนา ได้วางกฎเอาไว้หรือว่ามีกำแพงนะครับระหว่างเรากับต่างศาสนิกนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อ นะครับอันนี้เรื่องเดียวเท่านั้นเองถ้าเรื่องความเชื่อศาสนาของเขาก็คือของเขา ศาสนาของเราก็คือของเรา นะครับแต่เรื่องของความกตัญญู เราก็ต้องทำต่อไปนะครับเราก็ต้องทำต่อไป คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับวันนี้ที่เราจะปฏิญาณตนวันนี้นะครับได้ฝึกมาบ้างหรือยังครับได้ฝึกมาบ้างอยู่แล้วเนาะเพราะว่าได้ฝึกในการละหมาด ได้เรียนเรื่องการละหมาดแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนนะครับวันนี้ผมให้อาจารย์ยัสนะครับ แสงซอนนะครับเป็นผู้นำกล่าว นะครับ เดี๋ยวท่านอาจารย์เขาจะสอนอยู่แล้วว่าให้กล่าวตามหนึ่งให้กล่าวเป็นภาษาอาหรับก่อน ค่อยๆกล่าว นะครับแล้วก็มาย้ำเป็นภาษาไทยเพื่อที่จะให้เรากล่าวด้วยกับความเข้าใจอย่างแท้จริง นะครับหลังจากกล่าวแล้วแค่นั้นเองนะครับน้องก็จะเข้ามารับนับถือศาสนาอิสลาม อินชาอัลลอฮ์นะครับพร้อมเนาะ ก็ขอเชิญอาจารย์
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลาอิลาฮะ
อันลาอิลาฮะ
อิลลัลลอฮุ
อิลลัลลอฮุ
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัร
มุฮัมมัดัร
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ฉันขอปฏิญาณตนว่า
ฉันขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มี
ไม่มี
พระเจ้าอื่นใด
พระเจ้าอื่นใด
ที่คู่ควรแก่การเคารพภักดี
ที่คู่ควรแก่การเคารพภักดี
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์
และฉันขอปฏิญาณตนว่า
และฉันขอปฏิญาณตนว่า
แท้จริง
แท้จริง
มุฮัมมัดนั้น
มุฮัมมัดนั้น
คือศาสนทูตของพระองค์
คือศาสนทูตของพระองค์
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะอัลฮัมดุลิลลาห์
ได้แล้วครับชัดเจนครับอัลลอฮฺอักบัรอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอันกอซฮามินันนาร์ แค่นี้นะครับน้องก็เป็นมุสลิมะนะครับมุสลิมะคือผู้ที่ยอมจำนน ต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง นะครับดังนั้นวันนี้ขอให้คำศัพท์น้องแหมสักหน่อยหนึ่ง มุสลิมะหรือมุสลิมเนี่ยแปลว่า ผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง การยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ด้วยกับ การยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่ถูกกล่าวไหว้แต่เพียงผู้เดียว การยืนยันว่าฉันจะปฏิบัติตามพระองค์และยืนยันว่าฉันจะ ปลอดภัย และขจัดสิ่งที่เป็นการตั้งภาคีทั้งหมดจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับวันนี้น้องเป็นมุสลิมะน้องไม่ใช่มุอัลลัฟละมุอัลลัฟแปลว่าผู้ที่หัวใจเขาเอ็นเอียงสู่อันอิสลาม ซึ่งก่อนไม่กี่วินาทีเมื่อกี้เนี่ยน้องยังเป็นมุอัลลัฟ แต่ตอนนี้น้องเป็นมุสลิมะแล้วดังนั้นนะครับต่อไปชื่อ เราก็จะเรียกนะครับเป็นชื่อที่อิสลามใช้เรียกกันแล้วก็การทักทายกันก็อัสสลามุอะลัยกุมเนาะ นะครับอัสสลามุอะลัยกุม เจอมุสลิมก็สลาม เจอต่างศาสนิกก็ยังไหว้ด้วยกับการเป็นการทักทายได้อยู่นะครับ
สวัสดีก็ได้
สวัสดีมันมีปัญหานะมาต้องไปลงไปกราบก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนบีบอกนบีเคยอู้กับหนุ่มน้อยชาวยิวหรือว่าคนที่เขารับอิสลามนบีก็จะบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอังกอซะฮามินันนาร์หรือว่าอังกอซะฮูมินันนาร์ก็คือว่า
ห้ามลงไปกราบ
นบีจะขอบคุณอัลลอฮ์ทุกครั้งที่ได้ยินคนเข้ารับอิสลามแล้วก็บอกว่าขอขอบคุณหรือว่ามวลการสรรเสริญ เป็นกรรมสิทธิ์แด่ผู้ซึ่งทำให้เขานั้นได้รอดพ้นจากไฟนรกแล้ว นะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้นะครับการเข้ารับอิสลามมันมีอย่างยากครับแต่หลังจากนี้ต่างหากนะครับที่จะเป็นบทพิสูจน์แล้วที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือขอให้เฮียนฮูต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลาก็ขอขึ้นมาเฮียนต่อนะครับถ้ามีเวลาเนาะก็เวลาว่างๆก็มากระปากันมาเฮียนเพราะว่าการเฮียนมันมีคำว่าจบนะครับเฮียนกันเรื่อยๆแล้วก็กลุ่มที่จะอยู่กับสังคมที่อู้คุยกันเรื่องศาสนา นะครับแล้วก็ขอให้รักษาความบริสุทธิ์ของผ้าขาวของวันนี้ นะครับไร้ซึ่งมลทินซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนมุสลิมเดิมๆก็มีความอิจฉากันนะครับเพราะวันนี้เราทุกคนมีความผิดแต่คนหนึ่งที่เขารับอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์ให้เขานั้นเหมือนกับผ้าขาว นะครับอัลฮัมดุลิลละห์อันนี้ขอมอบเป็น
เอาเลยมอบเลย
ของขวัญให้กับทางของสถาบันให้กับ
ค่ะ
พี่น้องมุสลิมใหม่ของเราทุกคนนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณค่ะ
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์
ยินดีต้อนรับนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างนี้นะเนี่ย อันนี้คือถือไว้
อัสสลามุอะลัยกุมตะบารอกัลลอฮ์นะคะขอให้เป็นคนในศาสนาอิสลามตลอดไปชั่วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่า